ความรักนั้นสวยงามเมื่อเราได้รักกับคนดีๆ มีเรื่องเล่าจากชาวอาหรับ สามีคนหนึ่งเขามีภรรยาที่สวยและงดงามมาก และเขาเองก็หลงรักในตัวภรรยาเป็นอย่างมาก อยู่มาวันหนึ่งสามีได้ออกไปทำงานที่ต่างเมือง แล้วภรรยาของเขาเกิดป่วยเป็นโรคผิวหนัง แล้วอาการป่วยของนางนั้นได้รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งผิวหนังของนางได้หลุดร่วงลง แล้วนางก็มีความกังวลและเศร้าใจเป็นอย่างมาก หากสามีของนางเห็นนางในสภาพเช่นนี้ สามีอาจจะรังเกียจนาง และอาจจะไม่รักนางเหมือนเมื่อก่อนก็ได้ และในขณะที่สามีของนางได้เดินทางกลับบ้านมาหานาง ผู้เป็นสามีเขาได้ประสบอุบัติเหตุจนกระทั่งดวงตาทั้งสองของเขาได้มืดบอดไป เมื่อผู้เป็นสามีกลับมาถึงบ้าน เขาก็ได้ดูแลภรรยาของเขาเป็นอย่างดี และภรรยาของเขาก็ได้ดูแลเขาเป็นอย่างดีเช่นกัน โดยที่ภรรยาของเขามิได้ถามอะไร แค่เห็นว่าสามีของนางอยู่ในสภาพที่ตาบอด นับวันความรักของทั้งสองที่มีให้กันยิ่งเพิ่มพูน โดยเฉพาะผู้เป็นสามี เขาได้ดูแลภรรยาของเขาดียิ่งกว่าตอนแต่งงานกันใหม่ๆ ระยะเวลา 40 ปีผ่านไป ภรรยาของเขาก็ได้เสียชีวิตลง ผู้เป็นสามีมีความโศกเศร้าและเสียใจเป็นอย่างมาก และในวันที่ได้นำร่างภรรยาของเขาไปฝัง ผู้เป็นสามีได้ลุกขึ้นเดินออกจากสุสานไปเพียงลำพัง จนเป็นเหตุทำให้ผู้คนที่นั่งอยู่แถวนั้นตกใจเป็นอย่างมาก และมีเสียงหนึ่งกล่าวแก่เขาว่า โอ้ พ่อของคนหนึ่ง ท่านจะลุกเดินไปเพียงลำพังได้อย่างไร เมื่อท่านคือคนที่ตาบอด และก่อนหน้านี้เวลาท่านจะไปไหน ท่านก็จะให้ภรรยาของท่านคอยนำทางท่าน ดังนั้นผู้เป็นสามีก็ได้กล่าวตอบว่า แท้จริงฉันไม่ได้ตาบอด ฉันคือผู้ที่เห็นทุกอย่าง ซึ่งคนอื่นๆ จะมองว่าฉันตาบอด และที่ฉันกระทำเช่นนี้เพื่อมิให้ภรรยาของฉันรู้สึกถึงความเจ็บปวดของนาง หากนางรู้ว่าฉันเห็นนางในสภาพเช่นนั้น แค่ความเจ็บปวดจากความป่วยของนางก็มากพอแล้ว